สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล แห่ขอหวย "ไอ้จุก" ให้โชค 3 งวดติดลุ้นเฮงงวด 4 เผยมีเลขเด็ด 3 ตัวตรง คนแห่แก้บนขอโชคไอ้จุกวัดประชุมมิตรบำรุงลุ้นเลขเด็ดสาวเผยสุดร้อนแรงได้โชค 3 งวดติด เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่วัดประชุมมิตรบำรุงอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองก่อนวันหวยออกว่ามีนักเสี่ยงโชคทยอยเดินทางมาแก้บนรวมทั้งจุดธูปขอโชคที่กระถางเพื่อขอให้ไอ้จุกดลบันดาลให้โชคลาภซึ่งไอ้จุกก็ให้โชคให้ลาภตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับโดยมีชาวบ้านรายหนึ่งเล่าว่าตนทราบข่าวก็ได้เดินทางมาที่วัดประชุมมิตรเพื่อขอโชคลาภกับไอ้จุกที่กำลังร้อนแรงให้โชคชาวบ้านที่มากราบไหว้ผ่านมาทุกงวดนะครับพอกลับไปถึงบ้านปรากฏว่าไอ้จุกไปเข้าฝันเรียกพอถึงวันหวยออกก็ถูก3ตัวตรงถึง3งวดติดครับท่านผู้ชมครับวันนี้จึงได้เดินทางมาแก้บนกับไอ้จุกโดยเอารถบังคับวิทยุสีแดงสดใสมีหมายเลข68อยู่ที่ตัวรถมาแก้บนกับไอ้จุกนะครับก่อนจะกลับเธอได้จุดธูปขอโชคปักไว้ที่กระถางจนธูปหมดและก็เห็นเลข125ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็คงเห็นนะครับธูปขอโชคกับไอ้จุกไอ้จุกให้มาแล้วนะครับ125เธอก็จะนำไปลุ้นงวดที่ 4 ครับเพราะ3งวดที่ผ่านมาถูกมาแล้วนะครับ3งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่ 4ไอ้จุกให้เลข125แล้วก็ที่รถบังคับวิทยุสีแดงครับมีหมายเลข68ด้วยนะครับมี68นะครับแล้วก็125ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับลุ้นไปกับเธอนะครับงวดที่4ครับ3งวดที่ผ่านมาก็ถูกมาแล้วนะครับลุ้นกันงวดที่ 4 ในวันพรุ่งนี้ครับ16 กรกฎาคม 2563แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมจงมีโชคมีชัยในวันพรุ่งนี้ 16 กรกฎาคม 2563 รับทรัพย์รับโชครับเงินรับทองพร้อมหน้ากันทุกๆคนนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ